สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะมาทำการยิงระยะนะคะ และทำการเปิดฉากหามุมค่ะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Gowin รุ่น TKS สองศูนย์สอง มือสองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการเปิดเครื่องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการเซตตัวกล้องให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ในจุดที่เราจะทำการวัดระยะค่ะ <coughs> จากนั้นนะคะให้เรากดที่ปุ่มวัดระยะได้เลยค่ะ และกดที่แมสนะคะ ค่ะและตัวกล้องนะคะก็จะทำการวัดระยะมาให้เราค่ะ ให้เรานะคะทำการดูค่าที่ เอช ดี ตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบเก้าเซนกับอีก เก้า มิลนะคะ ค่ะและค่า วี ดี นะคะ จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ หากเรานะคะจะดูค่าอื่นนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะและหน้าจอนะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่า V นะคะจะเป็นค่ามุมองศาในแนวดิ่งค่ะ ค่า เอช อาร์ นะคะจะเป็นค่ามุมองศาในแนวราบค่ะ และค่า เอส ดี ตรงนี้นะคะจะเป็นค่า slope ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการเปิดฉากหามุมกันนะคะ ให้เรากดเคลียร์หน้าจอนะคะ โดยกดที่ปุ่ม เอ เอ็น จี ค่ะ ค่ะและสำหรับการเปิดฉากหามุมนะคะ เราต้องทำการเซตค่าองศาในแนวราบให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ โดยให้เรานะคะกดที่ปุ่มศูนย์เซตนะคะที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องก็จะทำการถามเราว่าเราต้องการเซตศูนย์ใช่หรือไม่นะคะ ให้เรากด Yes ที่ เอฟ สาม ค่ะ ค่ะและค่า เอช อาร์ นะคะ ก็จะขึ้นเป็นศูนย์องศาศูนย์ศูนย์ฟิลิปดาแบบนี้นะคะ ค่ะและเมื่อเราได้ค่าองศาเป็นศูนย์แล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการหมุนตัวกล้องไปยังองศาที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะและในคลิปนี้นะคะ เราจะสาธิตกันที่ สี่สิบห้า องศานะคะ ให้เราทำการหมุนตัวกล้องได้เลยค่ะ และเมื่อเรานะคะได้มุมองศาใกล้เคียงกับ สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วใช้ปรับละเอียดในการช่วยนะคะ ค่ะแล้วเรานะคะก็จะได้มุมกันที่ สี่สิบห้า องศากันนะคะ หากเรานะคะต้องการล็อกมุมองศานะคะ ให้เรากดที่ Hold นะคะ เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นค่ะกด Yes ที่ เอฟ สาม นะคะ ค่ะและในขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถ mark จุดที่มุมองศานี้ได้เลยค่ะ ค่ะและในขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถ mark จุดที่มุมองศานี้ได้เลยนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการยิงระยะนะคะ และการเปิดฉากหามุมเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น TKS สองศูนย์สอง มือสองค่ะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการยิงระยะนะคะ และการเปิดฉากหามุมค่ะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Gowin รุ่น TKS สองศูนย์สอง มือสองค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องที่แนะนำไปนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ หรือว่าจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะศูนย์รังสิตร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ